สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ 29 มีนาคมนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลพระเอกหลักยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับ วันนี้มีลงสนามกัน 2 คู่นะครับ ผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ 1 คู่นะครับ ที่น่าสนใจเป็นการเจอกันระหว่างนีมันกรอตโนนะครับ เปิดบ้านพบกับวีเทมนะครับนัดแรกครับนีมันกรอตโนบุกแพ้ต่ออิสรอส 0-1 นะครับ วันนี้กลับมาเฝ้ารังเนี่ยสภาพทีมภาพรวมครับถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ 4-3-3 ครับแนวรุกเนี่ยจัดเต็มครับมีเกเกมคาดิมิยานะครับวลาดิเมียร์โควาลกับอเล็กเซยาซิลินเนี่ยเป็น 3 กองหน้าคอยปั้นเกมแล้วก็เข้าทำประตูนะครับวันนี้ครับเล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับเจอกับทางวีเทคครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ย อาจจะชนะทางโกโลเรียมา 1-0 นะครับแต่พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกรังไม่ค่อยดีนะครับเกมรับเนี่ยยังมีจุดเปราะอยู่แล้วก็ปัญหาหลักนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานมักซิมมาในชุดครับกองกลางตัวเก่งครับที่ติดโทษแบนจุดนี้ครับทำให้สมดุลแดนกลางเนี่ยดูแล้วน่าจะลดลงแล้วก็ส่งผลเสียต่อทีมภาพรวมพอสมควรครับรูปเกมคู่นี้ครับผมมองว่าจะออกมาสูสีแล้วก็ไม่หนีห่างกันครับแต่ถ้าเกิดดูจากกำแพงครับที่เปิดมาให้ราคาเสมอครับผมมองว่านีมากอตโตเนี่ยที่เล่นต่อหน้ากองเชียร์ครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยสมบูรณ์พร้อมมากกว่านะครับแนวรุก3คนเนี่ยถือว่าหวังผลได้วูบวาบมากกว่าเพราะฉะนั้นกำแพงแบบนี้ครับผมมองว่าโอกาสที่จะลงเอยเสมอด้วยการเสมอมีสูงก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดจะมองหาทีมชนะครับผมมองว่าถือหาเชียร์ทางนีมันกอตโนครับดูแล้วไม่เสียเปรียบสุดท้ายมีโอกาสที่จะเรียกคืนความมั่นใจด้วยการเก็บ3แต้มได้เชียร์ทางนีมันกรอตโนนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ